แค่นี้เองเนาะจะตะคอกใส่ไม่หาอะไรอะเออเออพอได้แล้ว โอ๊ยกูรำคาญถ้าพูดมากนะก็ออกไปมีปัญหามากอะกูไม่ได้เชิญมึงเข้ากลุ่มเลย เห็นว่ามึงไม่มีเพื่อนก็เลยสงสาร แต่ที่ไหนได้ มึงนี่แหละทำตัวเองนิสัยไม่ดีทำให้เลยไม่มีเพื่อนกูไม่ได้ถามไม่ทำอะไรกูเออเดี๋ยวมานะ
จะบอกอะไรให้นะ หมาฉันยังนิสัยดีกว่ากว่าปากเธอเลย อ้าว ใครเตะออกอะ่ะ
เอาเองรำคาญปากมัน คนเรามาแล้ว อ้าว ว่าแต่นะ ใครติดลิลลี่ออกอ่ะ เอาเอง
ทุกคนลิลลี่เชิญเราเข้าไปในแชทส่วนตัวอะ
ไปสิ
อะไร
ไว้ก่อนเถอะเธอถึงแม้ฉันจะโดนไล่ออกจากกลุ่ม
ไม่ใช่ธนาคาร